สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตรงกับวันจันทร์สีเหลืองนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเป็นวันทำงานหนักๆลุยๆของพี่น้องอีกเหมือนเดิมเช่นเดิมยังไงแล้วนะคะสู้นะคะพี่น้องคะต้องสู้นะคะเนอะมีปัญหาอุปสรรคนะคะมีสติสตินะคะตั้งสติให้ได้แล้วก็แกะก็แก้ไปนะคะเออมีปัญหาไว้แก้อย่ากลุ้มนะคะพี่น้องคะนะทุกอย่างแก้ไขได้นั่นเองค่ะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะพี่น้องนะทุกผู้ทุกนามนะคะที่ติดตามรับฟังนะคะในช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะด้วยดีเสมอมาและก็อุดหนุนผลิตภัณฑ์ที่ป้าหมอมีเข้ามานะคะพี่น้องคะเนาะอ่าตอนนี้พี่น้องนะคะท่านไหนที่ต้องการนะคะเออชิมมังคุดกินมังคุดนะคะสดๆจากสวนของคุณป้าหมอนะคะปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะราคาก็ไม่แพงไม่แพงอุดหนุนกันนะคะช่วงนี้วิกฤตนะคะวิกฤตในเรื่องของนะคะเอ่อราคามังคุดนะคะอย่างที่เป็นข่าวนะคะราคาตกต่ำมากนะคะอย่างนี้เนาะใครที่ต้องการจะอุดหนุนป้าหมอก็ทัก ไอ ดี ไลน์มาแล้วก็มีพี่น้องหลายท่านนะคะอุดหนุนกันมาแล้วขอให้เจริญรุ่งเรืองค่ะแล้วก็คุณป้าหมอจะทยอยส่งนะคะ ให้ในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องจ๋าเนาะว่าอย่างนั้นกันค่ะเอาละค่ะมาดูพี่น้องในแต่ละวันเกิดจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษคะในวันพรุ่งนี้มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นนะคะไพ่ตัวตนใบแรกนี่ขึ้นนะคะ Emperor ถือว่าไพ่ดีนะคะเป็นเออจักรพรรดิอยู่นะคะในวันพรุ่งนี้เป็น พ่อทัพเป็นแม่ทัพนะคะเป็นผู้ดูแลกิจการการงานนะคะส่วนในเรื่องของงาน หน้าที่การงานกิจการลื่นไหลนะคะพี่น้องขาหน้าเลื่อนเป็น step มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสขยับขยายในส่วนของกิจการได้ด้วยนะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ได้เงินค่ะพี่น้องคะรอเงินได้เงินได้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะและก็โชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดกได้ด้วยนะสำหรับ สิบ สิบเหรียญนะคะเยี่ยมมากเลยค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้และก็พี่น้องวันอาทิตย์คะไพ่ชัดตริกขึ้นนะไพ่ทักบอกว่าถ้าสมมติว่ามีในส่วนของกฎหมายก็มาเกี่ยวข้องนะคะ กับพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะพี่น้องต้องอ่านข้อบทกฎหมายให้ดีนะคะพี่น้องคะนะคะเออนี่อย่างนี้นะไม่งั้นเราจะเสียเปรียบเนาะแต่คิดว่าในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอาทิตย์นะคะลื่นไหลหมดทุกเรื่องเลยนะคะพี่น้องนะไม่ว่าเรื่องงานเงินหรือบริวารก็แล้วแต่ค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขสี่ แปดแล้วก็หนึ่งศูนย์ สี่แปดหนึ่งศูนย์ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะหนึ่งเหรียญโตๆนะคะไพ่ตัวตนนั่นหมายความว่าพี่น้องวันจันทร์นะคะโชคดีมีเงินเข้ามือแบบฟุกๆมีโชคมีลาภเข้ามาโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดกเหมือนกันค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะถือว่าเต็มมากเลยนะคะขึ้นหนึ่งเหรียญ แล้วก็ไพ่ The World ขึ้นนะคะไพ่ The World ขึ้นนั้นหมายถึงว่าความอุดมสมบูรณ์จะบังเกิดขึ้นกับพี่น้องวันจันทร์แล้วล่ะค่ะนะคะดวงเปิดจริงๆในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะโชคดีในเรื่องของบริวารนะคะครอบครัวนะคะให้การช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันจันทร์เป็นอย่างดีนะคะพี่น้องวันจันทร์นะถือว่าโอเคเลยและก็มีเซนส์พิเศษนะคะมีความคิดสร้างสรรค์มีพรสวรรค์นะคะมีไอเดียบรรเจิดในวันพรุ่งนี้สำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะเยี่ยมมากเลยนะคะไพ่ในลักษณะแบบนี้ถือว่าดีค่ะนะคะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขอ่าที่ นะคะเกี่ยวข้องกับครอบครัวก็ได้นะคะบุตรหลานคนในครอบครัวก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะหรือเป็นเลขที่บ้านเราก็ได้ค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขหนึ่ง นะคะและก็สองศูนย์สองหนึ่งสองศูนย์สองค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันติดดาบสองดาบเรื่องอะไรเอ่ยนะคะพี่น้องวันอังคารนะคะมีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้เราเลือกนะคะแล้วก็เครียดตึงเครียดนะคะฉะนั้นแล้วไม่เครียดค่ะพี่น้องคะอย่าลังเลสงสัยอย่าตึงเครียดอย่ากดดันตัวเอง เลือกในสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดส่วนในเรื่องของการเงินนะคะพี่น้องกังวลในเรื่องของการเงินในวันพรุ่งนี้นะคะก็มีคนช่วยเหลือเรื่องเงินค่ะพี่น้องค่ะนะยังพอมีเครดิตอยู่นะพี่น้องวันวันอังคารนะคะอย่ากลุ้มอย่าเครียดนะแล้วก็ระวังเรื่องของสุขภาพด้วยค่ะนะคะสุขภาพไม่ค่อยโอเคเลยขึ้น The Moon ด้วยอีกต่างหากนะคะพี่น้องค่ะนะสุขภาพไม่โอเคหมกมุ่นครุ่นคิดกังวลนะคะลังเลสงสัยนะคะทุกอย่างเลยในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอังคารนะคะนะเอออย่าเครียดอย่าเครียดให้มันมากนักนะคะพี่น้องนะแล้วก็ดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะในวันพรุ่งนี้นะคะอ่าเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตานะคะพี่น้องขาส่วนในเรื่องของการเงินนั้นอย่าเครียดเพราะว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยมีคนช่วยเหลือเราเรื่องของการเงินนะคะพี่น้องวันอังคารค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนไม่บอกดีกว่าเพราะว่าไพ่ดาบขึ้นไพ่ The Moon ขึ้นนะคะจะบอกเลขหน้าไพ่นะคะคือเลขสองหกแล้วก็เก้าแปดสองหกเก้าแปดค่ะขอให้เฮงๆค่ะพี่น้องวันอังคารมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันมันไพ่ไม่ค่อยที่จะดีเลยนะคะระวังเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพไม่ค่อยที่จะดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องของภูมิแพ้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของลำไส้กระเพาะอาหารอักเสบนี่อย่างนี้ได้ด้วยหรือถ้าเกิดว่าไม่เกี่ยวกับสุขภาพพี่น้องก็อาจจะจบนะคะเริ่มต้นใหม่สิ้นสุดหมดเคราะห์ก็ได้นะคะพี่น้องค่ะนะไพ่เดอะเดทเนี่ยนะคะส่วนหลายท่านวางแผนนะคะมีการวางแผนที่จะทำกิจทำการหรือวางแผนเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยขึ้นไพ่เทพแห่งเวทมนต์นี่บอกว่าให้พี่น้องวันพุธกลางวันลงมือนะคะทำทำตามแผนได้เลยนะคะจะประสบความสำเร็จและก็ด้วยความที่เรามีสติปัญญาเป็นเลิศนี่เห็นไหมคะ สินพิเศษแรงๆนี่อย่างเงี้ย พี่น้องวันพุธกลางวันอย่าคิดลบนะคะอย่าคิดเรื่องที่ผ่านมาแล้วมันจะทำให้เราจิตตกนะคะและก็มีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่นะไปแก้ปัญหาไปหาหมอก็ได้นะคะพี่น้องขานะเออแต่ว่าทุกอย่างเริ่มดีขึ้นทุกอย่างเริ่มคลี่คลายขึ้นนะคะพี่น้องจ๋านะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเส้นพิเศษของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งสามแล้วก็ห้าหกค่ะหนึ่งสามห้าหกค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะนะคะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันค่ะ พุธกลางคืนนะคะอ่าได้เงินได้เงินหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองค้าขายนะคะมีออเดอร์เข้ามามีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะทุกอย่างดีประคับประคองนะคะค่อยๆเดินนะคะอย่างระมัดระวังนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนบางท่านก็มีโอกาสออกรถใหม่ได้ด้วยนะคะในวันพรุ่งนี้นะแล้วก็พลิกปาฏิหาริย์จะเกิดกับพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะโชคดีมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องของทุนทรัพย์ทรัพย์สินนะคะนี่ในส่วนบริวารก็ดีเวอร์นะคะขึ้นไพ่เดินทางสองสองใบเลยนะคะนั่นหมายความว่าพี่น้องวันพุธกลางคืนคิดการวางแผนที่จะเดินทางนะคะและเดินทางไกลถึงต่างประเทศได้ด้วยเดินทางและโชคดีเดินทางและประสบความสำเร็จในทุกเรื่องนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะถือว่าดีเยี่ยมค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเก่าที่พี่น้องเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขสาม สี่แล้วก็หนึ่งศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะสองไม้เท้านะคะนั่นหมายความว่าโชคดีในเรื่องของกิจการการงานโชคดีนะคะในเรื่องของลูกค้าหุ้นส่วนกัลยาณมิตรที่ดีพี่น้องวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้นะคะอ่าระมัดระวังเด้อนะคะในส่วนของสุขภาพในเอ็นข้อกระดูกนะคะโดยเฉพาะ กระดูกส่วนส่วนหลังนะคะพี่น้องค่ะนะส่วนหลังไม่ค่อยโอเคนะยาวเลยส่วนถ้าสมมติว่าไม่ใช่เรื่องนี้นะพี่น้องวันพฤหัสบดีก็อาจจะนะคะบริวารนะคะ ของพี่น้องวันพฤหัสบดีอาจจะเจ็บหนักป่วยหนักอย่างไรแล้วเนี่ยนะคะก็ อันนี้มันอาจจะไม่เกิดก็ได้แต่ว่านะคะไพ่เตือนไพ่ทักนี่นะเราก็จะต้อง ระมัดระวังนั่นเองค่ะนะคะแล้วก็รอจังหวะรอโอกาสนะคะรอจังหวะรอโอกาสที่จะขยับขยายหรือรอคำตอบเรื่องอะไรอยู่ก็แล้วแต่เนี่ยนะอย่างเช่นเรื่องความรักความสัมพันธ์นะเออก็รอไปอีกนิดนึงค่ะพี่น้องค่ะนะเออแต่ถ้ารอเงินก็จะมีเงินเข้าละค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะในวันพรุ่งนี้เนาะเออรอเงินมีเงินเข้านะคะได้เงินได้เม็ดเงินเข้ามาค่ะพี่น้องค่ะนะอันนี้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะคะอย่างเดียวนะอย่างนี้เลยค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะคะมาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขสองหนึ่งศูนย์แล้วก็เก้าค่ะสองหนึ่งศูนย์เก้าค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันศุกร์นะคะอ่านะถือศีลนะทำบุญให้ทานปฏิบัติธรรมได้ด้วยนะเออเป็นสมถะสมดุลในวันพรุ่งนี้มีเงินเข้ามือนะคะก้อนใหญ่เลยนะคะเออการเงินดีขึ้นนะคะพี่น้องค่ะพี่น้องวันศุกร์นะคะเริ่มรวยเริ่มรวยแล้วนะคะในวันพรุ่งนี้หลายท่านก็อาจจะเดินทางอย่างไม่มีแปลนนะคะออกนอกพื้นที่ไปนะคะอย่าขับรถเร็วนะคะพี่น้องค่ะนะถ้าใช้รถใช้ถนนอย่าขับรถเร็วว่าอย่างนั้นเลยนะคะเอ๊นะคะยังไงแล้วพี่น้องวันศุกร์ก็มี ดวงนารีอุปถัมภ์นะเออมีผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งเน้นเป็นผู้หญิงนะคะให้การช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันศุกร์เป็นอย่างดีละค่ะนะคะถ้าเราขอความช่วยเหลือค่ะในวันพรุ่งนี้ตัดสินใจอะไรก็ต้องใช้ข้อมูลและเหตุผลนะคะอย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วนะคะอย่าขาดเหตุผลนะคะพี่น้องจ๋านะเออให้มีข้อมูลและเหตุผลนะว่าอย่างนั้นเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเนาะมาจากเลขเอ่อเกี่ยวข้องกับนะคะบริวารซึ่งเป็นผู้หญิงก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะหรือเกิดจากการทำบุญให้ทานหรือขอพรก็ได้ค่ะนะคะสองไกด์ไลน์เลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขเก้าสี่และก็นะคะห้าสี่เก้าสี่ห้าสี่ค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันเสาร์ก็เป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวนี่นะคะนี่ ดูแลบุตรหลานคนในครอบครัวในวันพรุ่งนี้ขึ้นเดวิลให้ระมัดระวังเรื่องของการทำอะไรก็แล้วแต่ผิดกฎผิดระเบียบผิดศีลนะคะงานสีเทาๆแต่ถ้าการเสี่ยงอ่าจะเสี่ยงนะเสี่ยงโชคยังไงนี่ก็อย่าโลภว่าอย่างนั้นขึ้นไพ่เดวิลก็ได้อยู่นะคะแล้วก็ ให้ระมัดระวังเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะใครที่มีเจ้าเก่าเจ้าของแล้วนะคะมีคนเข้ามาเนี่ยก็ต้องเว้นระยะห่างละค่ะพี่น้องค่ะเนาะเออนะคะแต่ว่าพี่น้องวันเสาร์บางท่านก็เจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะหุ้นส่วนได้นะคะในวันพรุ่งนี้นะพี่น้องวันเสาร์นะและหรือได้อะไรมาแบบเบิ่นๆนั่นเองค่ะนะโดยเฉพาะเรื่องของเงินนะคะอ่าเงินก็จะหมุนเข้ามาเดินทางเข้ามาเดินทางเข้ามือพี่น้องวันเสาร์ละค่ะในวันพรุ่งนี้แต่มีรายจ่ายนะคะไม่เป็นไรนะคะมีรายจ่ายก็คืออาจจะต้องซ่อมรถนะหรือเสียค่าประกันรถจ่ายค่างวดรถอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับพาหนะเกี่ยวกับรถราของเรานั่นเองค่ะพี่น้องวันเสาร์เนาะโอเคค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขคู่รักคนรักของเราค่ะหรือเลขรถของเราก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขหกหนึ่งห้าและก็สองค่ะหกหนึ่งห้าสองค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ